สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้รูปแบบการ Selection ให้กับวัตถุที่เราทำการ Convert Enable Poly แล้ว ตัวอย่างนะครับ เราจะสร้างบล็อกจาก Standard Parameter คลิกที่บล็อก เราจะสร้างที่หน้า Perspective เปิดขยาย Viewport กด P Viewport Perspective คลิกเมาส์ปุ่มซ้าย ที่ Modify นะครับ เราจะปรับขนาดของ Parameter ความยาว 2 ความกว้าง ความสูงเท่ากับ 2 นะครับ เพิ่ม Segment ให้กับ4คูณ4ครับ กดเมาส์ปุ่มกลางเลื่อนปรับตำแหน่ง Viewport เครื่องมือ Move นะครับ ปรับตำแหน่งที่ Coordinate Manager x เท่ากับ 0 y เท่ากับ 0 z เท่ากับ 0 คลิกเมาส์ปุ่มกลางเพื่อจะปรับตำแหน่ง Viewport เปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นแบบ Edge Face เราจะเห็น Segment นะครับขึ้นมา คลิกเมาส์ปุ่มขวา Convert to Enable Poly รูปแบบการแก้ไขจะอยู่ในระดับเลเวลต่างๆ ระดับ Vertex คลิกที่ Point หรือจุด Vertex จะมีพารามิเตอร์นะครับขึ้นมา 2 อันนะครับ อันแรกจะเป็น Go อีกอันหนึ่งเป็นแบบ Shrink Go ก็คือเพิ่มรัศมีของการ selection เพิ่มรัศมีจะเป็นสีแดง Active เป็นสีแดงครับ Shrink จะเป็นการลด point นะครับในการ selection Go เพิ่มรัศมีนะครับ การ selection นี้เราจะใช้การปรับแต่งตำแหน่งของ vertex โดยการใช้เครื่องมือ move คลิกที่เครื่องมือ move แล้วคลิกที่ pivot แกน y กดคำสั่ง go นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มในการ selection อีกนะครับ ลองใช้คำสั่ง scale ก็จะเป็นการเพิ่มขนาดหรือย่อขยาย กดคำสั่ง shrink นะครับ ก็จะลด selection กด Ctrl Z นะครับ ระดับเลเวลอีกอันนึงจะเป็นระดับ Edge คลิกที่ Edge จะขึ้นฟังก์ชันสำหรับเครื่องมือมาอีก 2 คำสั่งนะครับ Ring กับ Loop Ring เป็นการ selection เพิ่มในวงที่อยู่ตำแหน่งของเส้น Edge กด Ctrl Z แบบ Loop จะเพิ่มเส้นนะครับในแนวนอนนะครับที่ต่อกันเป็นลักษณะของ Loop อีกเลเวลหนึ่งนะครับจะเป็นเลเวล Polygon คลิกที่ Polygon Polygon นะครับก็จะใช้ได้ 2 คำสั่งเป็นแบบ Go แล้วก็ Shrink ลด การ Move การปรับตำแหน่งก็จะเหมือนระดับ Vertex แต่เราสามารถใช้แป้นคีย์บอร์ดสำหรับการเพิ่มระดับ Ring และ Loop ได้นะครับโดยการกด Shift ที่แป้นคีย์บอร์ด ถ้าเรา select นะครับเมาส์มาอยู่ทางด้านขวาหรือด้านซ้ายของ Polygon ที่เรา select ไว้นะครับ ก็จะขึ้นตำแหน่ง Ring และ Loop คลิก กด Shift เราสามารถเพิ่มตำแหน่งของ Ring ได้ คลิก ใช้เครื่องมือ Scale นะครับในการขยายส่วนที่เรา select เอาไว้ Go เพิ่มในการ select Shrink ลด Ctrl Z กด Ctrl Z รูปแบบของ Edge นะครับ ก็ใช้ Shift ได้นะครับ กด Shift ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ Move กด Shift Ring วิดีโอหน้าเราจะได้เรียนรู้วิธีการ Selection กับเครื่องมือ Modify อื่นๆ วิดีโอนี้สวัสดีครับ